อาจารย์สามเพลงเนี่ย เราเล่นรวมกันได้ไหม เล่นพร้อมกันเลยเนี่ย
มันจะดีเหรอครับ
ถ้ามันดีเราเก็บเอาไว้มันคือสมบัติของประเทศชาติ
โอ้โห ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ถ้ามันไม่ดีแล้วก็ไม่เป็นไรทิ้งไป
อ้าวทำไมอ่ะ
คุณพันธุ์เราจะเล่นพร้อมกันเนี่ย เพลงข้างคาวกินกล้วย เพลงกินตับ และเพลงที่เกี่ยวกับซานตาคลอสเราควรจะตั้งชื่อยังไง ให้เป็นชื่อเดียวกันเลย
โอ้โห
ตักคิดสักหน่อยปิ้งรวมกันสามเพลง
รู้แล้ว
ให้เป็นเพลงเดียวกัน
คุณผู้ชมที่รักครับผม ณ โอกาสต่อจากนี้ครับ นี่คือบทเพลงซึ่งจะเป็นสมบัติของชาติต่อไป ค้างข่าวกินตับซันตาคลอสครับ
พอครับ เอ่อคุณพันธ์ครับ
ครับ
ผมดูดูๆแล้ว มันเหมือนแย่งกันกินนะครับ
คุณเท่งครับ เราเก็บสมบัตินี้ไว้กับตัวเองดีกว่าครับ อย่าให้ชาติเลยครับ
มันไม่ใช่อยู่ดีๆ จะไปนัด มันไม่ใช่ผมว่า
โอเค เต้ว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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนเต็มกันหรือเปล่า
เออเมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมเป็นอะไรไปอ่ะ
ไม่ได้เตรียมครับ
อยู่ดีพูดเต้ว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 
มันไม่ได้เตรียม
เออ
ไม้นี่มันวิเศษจริง
เต้ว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 เออ
เฮ้ย เอาแล้วเว้ย เฮ้ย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 
อาจารย์ขอดูนะครับเต้ว
อืมโอ้โห
เต้ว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 
เฮ้ย
ๆแต่
เฮ้ย ผมไม่ได้เตรียมนะนี่ไม่ได้เตรียมแน่เลยเนี่ย
ไม่ได้เตรียม
เอ้ยแต้วโอ้
แต่
อ้าเฮ้ยอ้าว
ฮะ
โอ้
อะไรอ่ะพี่
ไม่เห็นเหรอ
เห็นนั่นดิ
แต้วอ๋อ คุณพันคริสใช่ไหม
ครับ
อ๋อใช่ใช่นี่
แต้ว
เออเกือบไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งชุดนิดเดียว
เออเอ๊ะ
แต้ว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 
แต้ว
เออ
ผมว่าเตรียมกันแน่ๆ เอาคนที่ไม่เตรียมดีกว่า
ได้
ต้องไม่เตรียมอ่ะ คนที่ไม่รู้จักเราอ่ะ หลายคนเริ่มคุยกันเอง คนที่มาเดี๋ยวก็ก้มหน้า ผู้หญิงหน่อยก็ล้วงกระเป๋าควานหาโทรศัพท์
ไม่สบตาเราเลยอ่ะ เออ
ลุกได้ก็อยากลุกแล้วตอนนี้แหละ
เราต้องพิสูจน์ว่ามันใช่หรือเปล่า ว่าเป็นไม้ที่มีอิทธิพลกับคลื่นเสียงไหม ชี้ปั๊บจะเกิดเสียงขึ้น พี่ผู้ชายครับ ครับพี่
ที่ใส่สูตรเนี่ยนะฮะ
ใช่หรือไม่ใช่พี่สบตาผมแล้วไง
เขาอยากถามว่าตอนไหน
ปล่อยตัวเฉยๆอย่าไปเกรงพี่อย่าไปเกรงมันมาจากธรรมชาติ พอชี้ปั๊บ เสียงจะออกเองแตว ผมยังไม่รู้ตัว ผมไม่บังคับพี่ แต่ผมมั่นใจว่าเสียงจะออกจากปากพี่ เตรียมพร้อมไหมพี่ครับ ชี้ปั๊บนั่นนั่นปัดโทเอ้าคุณพันธุ์เป็นไง ของดีอยู่ในเมืองไทยนะครับท่าน เราอย่านำกลับฝรั่งเศสนี่คือไม้บาตองนะครับ ชี้ปั๊บมีเสียงแต้ว เดี๋ยวจะหาเอ๊ะพี่คนนี้รู้กันหรือเปล่า ครับผม เอางี้ฮะ ผมเจอแล้วครับ คุณแม่ คุณแม่เสื้อลายดอก ตรงนั้นแหละครับ คุณแม่ฮะ ไม่ต้องมองใครคุณแม่แหละครับ
คุณแม่เขาหัน
คุณแม่นั่นแหละครับ คุณแม่
คุณแม่เขาหันมองคุณพ่อ
ก็ไม่แหละครับ ผม
คุณพ่อคุณแม่
เอาเอาขอขอโทษคุณแม่ ขออนุญาตคุณแม่ลุกยืนเลยครับอ่าครับผม เออคุณแม่ขอโทษ เห็นไหมคุณแม่
เห็น
คุณเท่งลองงี้ถ้าคุณเท่งลองโยกไม้ตาม ถ้าคุณแม่มองตามแสดงคุณแม่เห็น ลองโยกงี้นะ
โอเค คุณแม่ขอโทษนะครับ คุณแม่เห็นไม้ไหมฮะ
เห็นค่ะ
ถ้าเห็น ถ้าเห็นคุณแม่ลองโยกทางซ้ายคุณแม่นะครับโยกทางขวาคุณแม่ครับ
แต่คุณแม่ไม่เห็นหรอกแต่ว่าเท่งบอกเขา
คุณแม่ครับ ปล่อยตัวทันบายคุณแม่นะ ผมมั่นใจว่าคุณแม่ต้องแตวถ้าชี้สองครั้งคุณแม่ก็ต้องแตวแตวคุณแม่พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ครับ คุณแม่ครับ พร้อมแล้วครับแม่
พร้อม
พร้อมแล้วคุณแม่
แตว
นะชี้หนึ่งครั้งก็แตวเราชี้สองครั้ง
แตวแตว
มาเอางี้ดีกว่า ไม่ต้องเตรียมกันเลยนะครับ
ครับ
อันนั้นแค่คนเดียว ทั้งแถบเลยฮะ ยัง
ฝั่งนี้นะฮะ
ยังไม่ชี้ครับ
ยังครับ
อ๋อ คุณพี่ลองเสียงใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ลอง
นี่นี่นี่นักร้องอาชีพร้องอาชีพเนี่ย
แล้วคุณพี่เนี่ยเมื่อกี้เขากรี๊ดแปลกมากเลยกรี๊ดแล้วถิวอีด้วยอ้าย
อะไรนะ พร้อมนะครับ
ผ่อนคลายครับ
คุณพ่อพร้อมนะครับ คุณพ่อ คุณแม่พร้อมนะฮะ พร้อม
ครับผม
แตว
อืม
หนึ่งสองสามสองครั้ง แล้วแต่ครับผมนะฮะ
อุ้ย โอ้โห เสียงดีเลยแสดงว่าแสดงว่าไม่ได้เตรียมแล้ววิเศษจริง
เป็น โอเค โอเคครับ อาจารย์ครับ มีบางคนเขาอยากบูชาไม้อันนี้ อย่าคิดว่าเป็นการค้าขาย คิดว่าเป็นแค่ค่าอาหารงูแล้วกัน
เท่าไหร่ครับ
ผมเลี้ยงงูไปสามตัว ตอนนี้เหลือสองตัวครับ
เอ้าทำไมฮะ
กินไปตัวแล้วฮะ อดอยาก
เอางี้เอารางวัลให้คุณผู้ชมดีกว่า
มากมายขนาดนี้คงจะไม่ไหวครับเอาเอาว่าเดี๋ยวให้คุณพี่ท่านแรก
ครับ ท่านนี้นะฮะ
แล้วคุณแม่
สองท่านนี้แล้วก็
ครับผมแล้ว
โซนนี้ทั้งโซน
โอ้โห จัดให้เลยครับ ถนนเส้นพระรามห้านะครับ วิ่งออกเส้นราชพฤกษ์
อืม
ร้านจะอยู่ซ้ายมือครับ ร้านสถานีเท่งครับ เชิญเลยครับ
อ๋อ
บอกว่าผมมาจากรายการคุณพระช่วย
ลด
สำแดงสด
ลดเท่าไหร่ฮะ
ก็
ฟรี ฟรีดีกว่า
โอ้ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ฟรีนะครับ ผมนะฮะ
เออ
ฟรีนะครับ เฉพาะคืนนี้นะครับ ผมกล้าให้นะฮะ
เดี๋ยว
อ่าผมกล้าให้คืนนี้ไปทานฟรีเลยครับ ผม
เออเดี๋ยวครึ่งหลังไม่มีใครดูเรานะเนี่ย
อะไรนะฮะ
ครึ่งหลัง
ร้านผมปิดสามทุ่ม
อ๋อ เอ้า
แต่เชิญเลยนะครับว่างๆขอเชิญเลยนะฮะ เป็นอาหารจีนนะครับผม
อืม
ภัตตาคารบรรยากาศค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติคุณพาไปนั่งทีแล้ว
เคยไปนั่งพาครอบครัวไป เป็น
ต้นไม้ต้นไม้เยอะหน่อยนะ
ต้นไม้เยอะไปแป๊บเดียวครับ มาเลยฮะ
อาหารมาถึงโต๊ะเลย
ตะขาบแปงป่องงูเห่า อาหารอร่อยครับผม
ครับผม
แล้ววันนั้นผมไปกับเพื่อนสี่ห้าคน เกือบเกือบสิบคนไปฉลองกัน สั่งปลาช่อนเพซ่ามาตัวหนึ่ง โอ้โหสิบคนคุณผู้ชม กินไม่หมดน่ะ
ก็ปลาตัวขนาดนี้นะครับ
เน่า แล้วก็เอาไปให้สุนัขทานโทษสุนัข สุนัขก็ไม่กิน เพราะว่า เอ๊ะ หรือว่า หรือว่าหมาไม่กินแมวจะกินไปให้แมว แมวก็ไม่กิน
ไปร้านผมแนะนำก็
ครับ อาหารแนะนำคือ
ก็มีหลายอย่างครับ หลายอย่างมากเลยพวก
ไข่เจียวอร่อยมาก
อืมอ่า คุณพัน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะฮะ ร้านอาหารเนี่ยแค่ทอดไข่เจียวถ้าไม่อร่อยไม่กรอบ
อย่าเปิดเลย
อยากเปิดเลยฮะ ร้านคุณเท่งนะครับ ตักปุ๊บ
ไข่มันจะกรอบไง
ไม่ใช่ครับ มีเปลือกไข่ด้วยครับ
อย่าไปเลยครับ ไม่ใช่ท่านนะฮะ มึงอะอย่าไปเลย เออ คุณพันไป คุณพันไป
ไปไปต้องไปแล้ว
อร่อยมาก เห็นวันนั้น กินเช็คบิลเช็คบิล
โอ้โหวันนั้นขับขับรถมาตอนแรกพระรามห้า
เช็คบิลไปเท่าไหร่นะวันนั้นอะ
โอ้โหเกือบสองหมื่น
อาหารบ้าบออะไรสองหมื่น
หลังร้านมีการพนันไงฮะ
ไปนะครับ ไปไปเที่ยวได้ครับ แต่ถ้าท่านอยู่แถวบางแคแนะนำไปโรงลาบยโสร้านพี่หม่ำนะครับอันนั้นบรรยากาศค่อนข้างจะเป็นนานาชาติหน่อย
โอ้ ดีดีทัวร์ไปลงใช่ไหมฮะ
เด็กเสิร์ฟลาวเขมรเวียดนามพม่าเต็มร้านหมดนะ
โอ้
ไปนั่งร้านเขาอยู่เหมือนอยู่เมืองนอกครับผม
คุณเท่งก็เคยไปเข้าห้องน้ำแต่สมัยคนไม่ค่อยกล้าเข้าห้องน้ำที่ร้านคุณหม่ำ
เอาเด็กเสิร์ฟผูกคอตายครับผม
เออ
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์อภิชาติเลยครับ เออ เอาละครับ ยังอยู่ในช่วงของ
ลมหนาว
ลมหนาว
ไปปลายปี
อ่า
25 ธันวาคมบรรยากาศของคริสต์มาส
แน่นอน
การเฉลิมฉลองซานตาคลอสของขวัญเนี่ย
ครับ
คนจะรู้สึกโอ้โหประทับใจอยากให้ถึงธันวาคมเร็วๆวันนี้ครับ เราจะให้คุณผู้ชมได้ฟังบทเพลงนี้เกี่ยวกับคริสต์มาสครับ เพลงที่มีชื่อว่า We Wish You a Merry Christmas
ชื่อเพลงอะไร
We Wish We Wish You a Merry Christmas
อีตรงนี้อยู่ว่าอยู่มัดอะไรเนี่ยผมบอก Merry Christmas ก็จบไปแล้ว
ฝรั่งเขาจะอ่านรวบตัวชตัวอะไรเงี้ยมันจะรวบไปคำหนึ่ง
อ่าโอเคแต่
ผมผมเรียนมา
แต่บอกก่อนนะครับ
ครับ
ไม่มีนักร้อง
ไม่ครับ ฟังอย่างเดียวเลย
ไม่มีโชว์
ไม่มี อืมหู
ไม่มีดนตรี
ฮะก็เวทีว่างๆอะสิ
ไม่ ไม่มีดนตรีอื่นมาแทรกนอกจากพวกเราจะแทรกกันเอง
ทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียว
แทรกในบรรยากาศที่คละเคล้ารวมเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ลองฟังดูครับท่าน
เพลงนี้ครับ เรียบเรียงโดยอาจารย์จักรพัฒน์เอี่ยมหนุน ในแนวจังหวะวอลครับ
นะ
อ่า
เราจำเป็นต้องบอกครับอาจารย์จักรพัฒน์เอี่ยมหนุนฮะนี่คือผู้ที่สร้างรังสรรค์เพลงกินตับนะฮะ
ครับผม แล้วก็คอนเสิร์ตคุณพระช่วยในครั้งนี้ด้วย
ใช่
พร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วครับ
เราจะเข้าสู่บรรยากาศของคริสต์มาสร่วมกันนะฮะ
อ่ะพร้อมแล้วครับ ทุกท่านสำหรับรับชมณบัดนี้ครับ